สวัสดีค่ะ ตอนนี้หายายยวนไม่เจอยายยวนไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เห็นแวบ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 ได้ยินว่าเหมือนจะไปเก็บอะไร ถ้าหนูเดาน่าจะไปเก็บละมุดแน่เลย ตามหายายยวนกัน ตามหายายยวนกันค่ะ ใส่เสื้อพร้อมออกแดด ไม่มีร่ม หาหมวกไม่เจอ เธอเห็นแม่ไหม เห็นแม่ไหม
เพิ่งมากี่ไม่เห็นถามหวาน
ไปตามหายายยวนแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนนะ ยายยวนอยู่ไหนโว้ย ยายยวนอยู่ไหน เห็นไหม
เห็นเดินไปทางนู้น
ไปคอกหมูเหรอ
น่าจะเดินไปทางนู้นไม่รู้ไปไหนอ่ะ เห็นเดินไปทางนู้นอ่ะ ใส่เสื้อเชิ้ตไปด้วย
นี่
ไม่รู้เด็กไปไหน
แม่ ไอ้บาง ไอ้บาง เดี๋ยวจะโดน เห่าคนสวยอีกแก เห็นคนสวยไม่ได้ อะไร ต้องเลยเห่าทำไมเมื่อกี้ ฮะ เดินมาริมบ่อนะคะ บรรยากาศ หลังบ้าน ข้างด้านข้างบ้านค่ะ ไม่ใช่หลังบ้านพูดผิด ยายยวนอยู่ไหนเว้ย ยาย ยายยวน เอา ทำไม
มาดูละมุด
ยายยวนมาเก็บละมุด ยายยวนมาเก็บละมุด
ไม่เกลือก็เกลือไม่อ่อนก็มันต้องมาขูดดู
ฮะ มันแก่แล้วเหรอ
มันแก่ไม่พร้อมกันเนี่ย ถ้าขูดดูไม่มีสีเขียวนะมันจะแก่เนี่ย
ไหน อ๋อ
เนี่ย ถ้าขูดดูมีสีเขียวมันอ่อน มันไม่ทันสุกทันแก่เนี่ยขูดดูเอา มาไอแดดร้อนนี่
ยายยวนมา ดูละมุด
ดูละมุด มันจะวายแล้วเย็บหลายรุ่นเลยล่ะ
มันจะวายแล้วเก็บหลายรุ่นแล้ว ละมุดนี่จักปีแล้วยาย
โอ้เพิ่งจะ2 ปีนี้ กว่า
2-3 ปี
3 ปี 2 ปี
ไม่ที่พี่ตั้งแต่ปลูกมาน่ะ
นั่นเด็ก2 ปีก็ได้กินลูก
2 ปีก็ได้กินลูกแล้ว
เองซื้อ ตอนก็มาแหละ ได้กินไว้
เอ้าในตะกร้านี่มันไม่ใช่ละมุดดอกเด้นี่ ในตะกร้านี่มันอะไร
ไก่มันไข่ละลูดละลาดเต็มหมดนะแต่ลูกคาต้นน่ะ
อ๋อไข่ไก่ ไข่ไก่ไข่ไก่
ไข่ละลูดละลาดมันไม่ร่องร่าง เนี่ยไอ้ซุกหลายลูกเลยดิซุกคาต้น
สุขาต้นนี่
ซุกคาต้น
มีสุขาต้นพร้อม
เดี๋ยวไม่ได้มาดูหลายวัน นกกินก็มี ไหนมันมา
นกก็ได้กินคนก็ได้กิน
อันไหนมัน อันไหนไม่ได้มาดูนกมันก็กิน
อือหือยายยวนนี่ เก็บฝีมือจริงๆ
มันจะวายแหละ มันใหญ่ไม่ทันเกะ นี่ก็อันเรื่องก็ว่าไม่เกะก็ไม่ทันไม่ว่าไม่เกะ
มันต้องแก่ก่อนใช่ไหมยาย
เกะแต่คันไม่เกะมันก็ไม่หวานแล้ว
ระบ่มจักวันหลังจากเก็บ
บ่ม3 วัน 4 วันนี่
3 วัน 4 วันก็ได้กิน
แต่ว่ามันไม่หวานถ้าเองเก็บไม่เกะ
ต้องแก่ก่อนถึงจะหวาน
ใช่
ถ้าแก่ปุ๊บยังไงก็หวานแน่นอน
หวานจริง
กรอบด้วยเนาะ
ละมุด
ต้นนี้ทั้งหวานทั้งกรอบใช่ไหมยาย
ใช่ละมุดกรอบ
ละมุดกรอบ ละมุดมาเลกรอบจ้า เรียกละมุดมาเลดิ
เนี่ย
โอ้ยายปลูกของดกแท้
นี่มันจะวายแล้ววางหนึ่งลูกกิน
นี่จะวายแล้ว
กินที่ฮัก
ขนาดได้กินกันเนาะ
แต่กินกันหลายเจ็บหลายรุ่นแล้วนะเนี่ย
ดูลูก โอ้ อ้าวลอยนกมาเจาะ <laughs> ดี
นกกินนั่นดิทุกคาแสดงว่าทุกคาตุน
ลอยนกมาเจาะ เห็นไหม นกก็ได้กินคนก็ได้กิน ดีแท้ โอ้ดีป่านนี้แล้วเนาะ
เนี่ยเปียกมันจะเขียวเนี่ย
ไหนซุกมันจะดูอย่างไรยาย
ทุกมันก็
ถ้าดิบเปลือกคือเปลือกยังเขียว
เปียกเขียว
ไหนนี่
เก็บไปบ่มก็ซุกก็ได้มันไม่หวาน
อ๋อ อ๋อแม่เอานิ้วข่วนเล็บข่วนอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ถ้าเล็บข่วนอย่างนี้เขียวอยู่คือใช้ไม่ได้
ใช่ถ้ามันออกสีเหลืองเนี่ยมันจะแก่แก่จัดนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไหนขูดยัง อันนี้คือสีเหลืองทำไมหนูแยกไม่ออกเขียวกับเหลือง
เอา ออกเลยเนาะ นี่ก็ยังเขียวอยู่
เขียวไม่ต้องเก็บเลยเนาะ
มันจะลอยเอาเล็บขูดดูนั่นท่านเนี่ย
ข้างบนนั่นก็ดกนะเนี่ย ข้างบนนะก็ดกดก
เห็นกิ่งรูปลงนะข้างบนนะ
นี่ขนาดจังหวะมันเริ่มวายแล้วเนาะ
มันวายแล้ว
นี่ขนาดเริ่มวายแล้วนี่ยังดกขนาดนี้
มันจะวายแล้ว ตอนนั้นโอ้โหกิ่งรูปเลยเด็
อยู่บ้านเรานี่สุขใจเนาะแม่เนาะ มีฟาร์มสุขดีแท้
ใจไหม มีกินทุกอย่างบ้านเราเนี่ยทุกเลยนะ
อันนี้สุขาเหรอ
ทุกค่ะตุน
หนูกินได้ไหม
ได้เลยเนาะ
มันงอมยัง
กินได้
อันนี้คือสุขานะคะ เราจะลองกินหน่อย มันอยู่บนต้นไม่ต้องล่างก็ได้หรอกเนาะ บ้านนอกเราเนาะ
กินได้กินอย่าง
หวานมาก
หวานเนี่ย
หวานมากค่ะทุกคน หวานมากๆ
ทุกคาตุน
แม่แล้วหนูคายเม็ดมันนี่คือเม็ดมันปลูกได้อีกไหม
ไม่รู้มันนี่กระทุกอ่ะรับเลย ทุกหลายลูกอยู่ในถุง
ถูก
ทุกคาตุน
ชอบชอบ
กินทำนี่พอดีงอมหลายมันนั่น
ใช่ อุ้ยซุกคาต้นอร่อยอ่ะ หมดไปแล้วหนึ่งลูก <coughs> อุ้ยหวานจนแสบคอ
หวาน
หวานจริง เคลียร์มันก่อนนะคะ อร่อยมาก เสียงไอ้สาโทมันร้องเหรอนะ
โอ้สงสัย โอ้ลูกใหญ่ๆต้องยังเปียกเขียวอยู่เลย
กรอบอร่อยมาก
เออมีล้างน้ำด้วยเนาะ
ไม่ล้างอร่อย
เออ เนี่ยลูกใหญ่ๆมันไม่ทันแก่ดีเท่าไรหรอกเดี๋ยวไปเถอะเดี๋ยวนกกินหมด
อร่อยฝุดๆ
เนี่ยดูเขา
นกเหรอเนี่ย
<laughs> นกกิน
รอยนกจิก
นกกินก็กินได้
รอยนกจิก
ซุกทั้งนั้นเลยดิ ตามมากินเราหมดซุกคาต้น
ใช่ อร่อย อร่อย ตามยายยวนมากินละมุดสุกคาต้นนะคะวันนี้
เนี่ยลองขูดดูยังเปียกเขียวอยู่เลยไม่เจ็บละหมดมันแก่ครับมันก็ยังดู เขียวอยู่ ตอนนี้เปียกเหลืองขูดไปอยู่ ผิวนั่นแหละก็แก่
สามลูกแล้วอร่อย หวานมาก หวานมาก อือหือ ถูกใจ เอายายกินนั่งอ่ะเอายายชิมดู ยายชิมดู เป็นไงชิมดู
ไม่ปอกกินบ่ได้หรอก
เฮ้ย
กินบ่ได้ต้องปอกเปียกมันดิ เนี่ย ลูกงามงาม
มันมียางเหรอแม่
เอาก็ไปเก็บไปล้างน้ำมันน่ะดิกระยางไงดิ
นี่เหรอ
เออ เอาไปล้างน้ำเอา
ระวังยางย่อยใส่ตา
ไปล้างน้ำไม่ใช่กิน เนี่ยกินนี่ลูกโตโตแต่ว่ายังไม่แก่
ปล่อยให้มันแก่ก่อนเนาะ
เนี่ย
ลูกใหญ่เนาะ
ลูกใหญ่ กินทีหลัง
โอ้ ล้างน้ำแล้วก็ผึ่งให้แห้งใช่ไหม นี่สุกแล้วเนี่ย นางได้กินหลายลูก หนูได้กินหลายลูก
เก็บไปล้างน้ำถูผิว
กี่วันมาเก็บที่นะแม่
เป็นอาทิตย์หนึ่งเลย
อาทิตย์หนึ่งจะเก็บทีหนึ่ง
ลูกงามๆด้วย
ถ้าสุกไปมันก็เละเนาะ
ลุกไปก็เละจริงๆไม่อร่อย
ต้องกินกรอบๆอร่อย
โอ้ยลูกงามๆไม่เกเลย
อืม
<coughs> เจ็บไปก็ที่ไม่หวาน ปล่อยมันแก่ก่อน
อืม
คิดยัง
ฝั่งนี้เก็บยัง
เก็บได้ เก็บเขียว
ลูกนี้แก่ยังนะ
เห็นไหมเขียวไหมล่ะ ยังเขียวอยู่ นั่นน่ะ ยังเขียวอยู่
โอ้ฝีมือการเลือก ฝีมือในการเลือกของยายยวนนั้น ใช้วิธีขูดดูเอาเลยค่ะ
พูดดูเลยคันนี้แค่ไปโอ้ไม่แก่มันก็ไม่หวานนี่ มันก็จืดๆ
ยอดสุดยอด
มาเดี๋ยวถึง
โอ้พักปังก็เพียบเลย พักปังไม่มีให้กินแล้วบ้านเอง
ทุก
โอ้ดูยายยวนขึ้นค่ะ
ทุก
ปีนเลยอะดูดิ ปีนต้นเลยยายยวน <laughs> ระวังตกนะ
ทำไมที่เอาถึง
กิ่งมันขึ้นน้อยๆอยู่ยายยายก็เหยียบได้
หน่อยดันบ่ฮักเด้
มันเหนียวเหรอ
เหนียว ใหญ่เก้นแต่ว่ามันยังไม่ รู้สึก
สุดยอดเลยยายยวน ตัวแม่เล็กไงมันเลยไม่หาแต่ถ้าหนูขึ้นมันก็ฮักเด้
ไม่ใช่
ใช่ด้วย ลูกที่ห้า
ตัวเบาตัวเบา
อร่อยมากมันกรอบมาก กินห้าลูกนะยืนแป๊บเดียว สุขใจ ยายยวนขึ้นให้กิน
เฮ้ยนกก็กินไรลูกลูก โอ้
ได้เยอะไหมคะมาอวดหน่อย
ได้แค่นี้เอง
โอ้แค่นี้ก็เยอะแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บใหม่
สุดยอดเลย วันนี้ก็เลยพา มากินละมุดใต้ต้น ยายยวนเก็บเลยค่ะ
คาจูน เดี๋ยวมาดูใหม่ สัก 4-5 วัน
ไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูคลิปนะคะ ไปแล้วไปแล้ว
ปกติ
โอ้กระถินน่าเก็บแม่กินส้มตำเนี่ย กระถินกระถิน
แกะ
นี่แหละเอาไปใส่ส้มตำ
มีพวงเดียว
นี่ นี่
พวงใหญ่
นี่ เอาไปกินกับส้มตำ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รู้ว่าแม่เก็บเอาลงนี่ดิ
เอาไข่แล้วน่ะ
สาดเนี่ยเลยกะเก็บเอาลงนี่เดี๋ยวมันจะเป็นรังมันไข่สาดเนี่ยมันไม่รองรังไข่
อ๋อ
มันตายเน่าอยู่แม่นี่
อ๋อ
ตายนู่นอีแม่นี่ตายก่อนนี้แม่นี่ร้อย
ไก่ตายอะเหรอ
ใช่แม่
มันเป็นอะไรตายอะ
ก็ไม่รู้หมาเหืองูไหน นู่นทุกคนฟังแม่นี่สองแม่ใหญ่ๆเลย เนี่ยมันมาไข่หมากินไข่เนี่ยแม่แค่เก็บเอารูดละลาดตรง มันไม่มีรัง
ไม่มันไข่ไปทั่วเลยไก่
มันไม่มีรัง ทิ้งไว้ก็หมากินเนี่ยเดี๋ยวเก็บเอานี่ดิ
เดินบ่นไปจ้าโดนยายยวนบ่นละจ้า ไม่ยอมทำรังให้ไก่มันไข่
ไข่สัตว์
ต้องลองรังให้มัน
ลองล้างมันยังมีรังมีได้ไข่ได้ปัก ไข่สะอาดบ้านค่ะแผ่นดินเลย เก็บไปไว้ต้มกินเนี่ย อยู่กับหมากินเนี่ย ตายของแม่มัน แม่อยู่ตรงไหนดูร่องร่างร่องไห้ของมันแม่แต่ว่ามันกับใคร รังหนึ่งสามแม่ก็มีสี่แม่ก็มี รังมันหน่อย แม่มันหลาย
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในทุกๆวันเด้อ